ครับวันนี้มาเป็นชิ้นครับ เละกันเลยทีเดียวเชียว อะไรครับ เยอะแยะมากมาย รุ่นอะไรครับให้ทายครับ
อ๋อมันก็เก่งเดี๋ยวนี่ไปได้ยังไงวะ ว่าแมนบักเครื่องหล่อเลย
ชุดท้ายครับ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ อืม อันนี้ก็คือเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบ อ่า คนรู้แล้ว มาดูครับ เต็มลังครับ มีขบูด้วย ไม่รู้ว่าขบูอะไรอยู่ข้างใน นะ ปั๊มบนหน้าก็มีพักเท้าสวิตช์นะครับ เยอะครับ อะไรทั้งคัน หมดครับ เดี๋ยวเราจะประกอบขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ คันนี้ ครับผม
รองบก่อนครับ
รองบก่อนครับ
โครงการข้ามปี
โครงการข้ามปี หลายปีเนาะ
โครงการระยะยาว
งานระยะยาว หลายสิบปีเลยทีเดียวคันนี้
โอ้ยรถต้องจอง
<laughs> เยอะนะครับ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ นับหนึ่งใหม่เลย ขึ้นโครงใหม่ ตามนั้น โอเค